ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ชาวสุรินทร์ฮือค่ะไล่ตะเพิดอิ๊งค์ลงพื้นที่ด้านพ่อค้าตลาดช่องจอมสอนมวยนายกอ่อนข้อเขมรเห็นด้วยทหารปิดด่านค่ะ ชาวสุรินทร์ลุกฮือค่ะไล่ตะเพิดอิ๊งค์ลงพื้นที่ช่องจอมนะซัดยับมาทำไมด้านพ่อค้าตลาดชายแดนช่องจอมสอนมวยนายกอ่อนข้อเขมรเห็นด้วยทหารปิดด่านลั่นต้องตอบโต้เขมรบ้างค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางถึงท่าอากาศยานบุรีรัมย์ตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยมีพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 มารอต้อนรับจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีและคณะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กองบินตำรวจเพื่อเดินทางมายังโรงพยาบาลกาบเชิงค่ะอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นประธานการประชุมติดตามการคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและมาตรการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 5 จังหวัดโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและนายอัจสิทธิ์สัมพันธรัตน์ค่ะปลัดกระทรวงกลาโหมนะเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้รับฟังรายงานสถานการณ์จากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งช่วงหนึ่งมีการรายงานถึงการเปิดและปิดด่านชายแดนที่ไม่ตรงกันค่ะโดยไทยเปิดและปิดด่านเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาแต่ทางกัมพูชาเปิดด่านเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะซึ่งเป็นเวลาที่เหลื่อมกันทำให้ผู้ว่านะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่แน่ใจว่ามีนัยยะอะไรหรือไม่ทำให้นายกรัฐมนตรีค่ะถึงกับเปิดไมค์แล้วก็ถามกลับในทันทีว่าแทนที่จะกล่าวว่าสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะที่เปิดปิดด่านไม่ตรงกันจะสามารถประสานฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่ให้เปิดและปิดด่านตรงกันโดยขอให้ฝ่ายความมั่นคงไปดูเพื่อยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนหากเปิดปิดเวลาตรงกันได้เพราะจะทำให้การค้าขายสะดวกกว่าค่ะขณะที่พลโทบุญสินพัดกลางค่ะแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ระบุว่าจะประสานกับกองกำลังฝ่ายกัมพูชาให้นะซึ่งน่าจะมีนัยยะบางอย่างในลักษณะการเมืองนิดหน่อยนะเพื่อชิงความได้เปรียบแต่ฝ่ายความมั่นคงกับผู้ว่าในพื้นที่จะหารือกันค่ะขณะที่ย้อนไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ค่ะทางเพจสุรินทร์108.com สังคมออนไลน์ดีๆของชาวสุรินทร์ค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าพรุ่งนี้นายกมาสุรินทร์เด้อแว่วๆว่ามาแถวกาบเชิงนะปรากฏว่าคอมเมนต์ค่ะเป็นเอกฉันท์เลยนะบอกว่ามาทำจุดๆอะไรมาเพื่อมาทำไมทหารต้องทำหน้าที่แต่ต้องมาตั้งแถวต้อนรับมันเสียเวลามาเพื่อสั่งห้ามรบหรือไงนะจะไปเก็บระเบิดเหรอท่านมาจริงๆหรอคะจะพาเพื่อนๆไปรอรับนายกนะ บางคนก็บอกมาเพื่อมาทำพิธีอะไรไม่เชื่อใจนายกและรัฐมนตรีอ้วนแล้วนะส่งข้ามแดนช่องจอมเลยครับนะบางคนก็บอกว่ามา survey ช่องทางธรรมชาติหรอคะบางคนก็บอกนะบอกว่าไปตรงจุดเกิดเหตุดีครับจะได้เห็นหน้างานมาทำไมทหารเขาเก่งเขาจัดการได้นะมาทำพระแสงอะไรครับนะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะวันที่8มิถุนายนนะทางช่อง7ค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์พ่อค้าที่ตลาดชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ค่ะหลังจากที่มีประกาศปิดด่านเป็นวันแรกนะตอนนั้นก็ฮือฮามากนะจากการสำรวจก็พบว่าบรรยากาศเนี่ยตลาดเนี่ยนะซบเซามากบางร้านที่มีลูกค้าประจำก็ขายได้นิดหน่อยนะถึงแม้ว่าชาวตลาดช่องจอมเนี่ยจะไม่อยากให้ปิดด่านก็ตามนะแต่พวกเขาก็ยอมรับได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งจากการสอบถามพ่อค้าขายกระเป๋าร้านหนึ่งในตลาดชายแดนช่องจอมนะเขาบอกว่าขายของที่นี่มา 18 ปีก่อนช่วงโควิด -19 เนี่ยขายได้มากกว่า 10,000 ต่อวันนะแต่หลังจากโควิดเนี่ยนะคะขายได้หลักพันหนักสุดคือช่วงนี้ที่มีข่าวปิดด่านชายแดนเนี่ยขายได้หลักร้อยนะเพราะคนไม่กล้ามาและจะขายได้เฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้นนะแต่ถึงอย่างไรก็เห็นด้วยที่ทหารเนี่ยประกาศปิดด่านเพราะถือว่าเป็นการโต้ตอบให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาได้รับรู้บ้างว่าคนไทยไม่ยอมให้ลุกล้ำอธิปไตยแม้จะขายของไม่ได้บ้างก็ยอมรับกับสถานการณ์นะซึ่งเขาบอกว่าความคิดส่วนตัวเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับรัฐบาลเพื่อไทยเพราะไม่แสดงท่าทีตอบโต้จนทหารต้องออกมาดำเนินการนะอีกทั้งเนี่ยยังผิดหวังเรื่องของปากท้องที่แก้ปัญหาไม่ได้เลยนะทั้งนี้ค่ะด่านช่องจอมเนี่ยจะเปิดให้ข้ามแดนเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาแล้วก็งดการส่งออกสินค้าเพื่อการก่อสร้างนะเช่นปูนซีเมนต์นะงดจำหน่ายกระแสไฟฟ้าหากฝ่ายกัมพูชามีการเพิ่มกำลังเป็นจำนวนมากนะเพื่อไม่ให้กระทบความปลอดภัยและก็ชีวิตทรัพย์สินของประชาชนและก็ให้ปิดจุดผ่านแดนเมื่อมีการปะทะบริเวณตามแนวชายแดนนั่นเองค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ